สวัสดีครับ ผมฟอนรัตพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MU Link นะครับ รายการที่จะพาน้องๆ เนี่ยไปรู้จักแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เอาละฮะ สัปดาห์นี้นะครับ ผมมีน้องสองคนนะครับที่เขาสนใจในคณะนี้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปเจอน้องเขาเลยครับ พลพรรครักมหิดล เราจะมารู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์กันที่มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหภาควิชาเนี่ยแน่นเอียดอยากจะเรียนอะไรสนใจในอะไร คือเยอะมากแน่ๆ วันนี้ได้ความรู้ไปเต็มๆ เอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับคณะนี้กันหน่อยดีกว่าครับไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ ตอนนี้เราก็ไปพบกับอาจารย์เอกเลยค่ะ
เอ๊ะอาจารย์เอสวัสดีครับ อาจารย์เอ ผมมีน้องคนหนึ่งเขาแบบอยากเข้ามาก
ครับผม
คืออยากเข้าให้ได้เลยอ่ะ วิศวะภาควิชาเครื่องกลเนี่ยคือยังไงเขาจะเข้าให้ได้เข้าตามรอยเท้าพ่อเขา
ครับ ครับ พ่อครับ
ไอตัวนี้นี่เลย
ครับ
อยากจะเข้านักเข้าหนามีอะไรถามเลย
วิศวะเครื่องกลคืออะไรเดียวครับ
ถ้าพูดถึงเครื่องกลแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นพื้นฐานของวิศวะทั่วๆไปเลย
อืม
นะครับเป็นทุกอย่างที่กลายมาเป็นวิศวะโยธาวิศวะไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งวิศวะหลายๆสาขาที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะมีพื้นฐานบางส่วนซึ่งจะต้องเรียนผ่านภาควิชาเครื่องกลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูด
อืม
ให้คำจำกัดความว่าวิศวะเครื่องกลคืออะไรเคยมีคนให้ให้ข้อคิดไว้นะครับว่าวิศวะเครื่องกลคือผู้เชี่ยวชาญด้าน motion หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนที่
อืม
ถ้าจะถามว่าคืออะไรนะครับ
และอย่างวิศวะเครื่องกลนี่เราเรียนอะไรกันบ้างครับ
อย่างแรกเลยเราเรียนเรื่องของการดีไซน์ เชิงกลศาสตร์นะครับภาษามันอาจจะดูวุ่นวายไปซะหน่อยแต่ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรมากศึกษาการถ่ายเทความร้อนมันเกิดขึ้นยังไง
ครับ ครับ
วัสดุแต่ละอันมันเป็นยังไงมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนถัดมาก็จะต้องเรียนเรื่องพลังงาน
ครับ
ต้องมีนะครับพลังงานสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่จะต้องเรียนแล้วปัจจุบันใช้เยอะมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของกระบวนการผลิตเรื่องของเอ่อวิธีการดีไซน์ดีไซน์มาแล้วผลิตได้หรือไม่
อ่า
อันนี้ก็จะต้องไปดูเพราะฉะนั้นผมจะแบ่งเป็นพลังงานกระบวนการผลิตแล้วก็การดีไซน์เชิงกลศาสตร์ครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าจบไปเนี่ยมีงานอะไรรองรับบ้างคะหรือว่าจบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่ที่เรามักจะเข้าใจว่าวิศวะจบไปแล้วมักจะอยู่ในโรงงานอันนั้นเป็นจริงนะครับเราจะไปดูเครื่องจักรในโรงงานประกอบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่มีการเคลื่อนที่อยู่เยอะอย่างที่ผมบอกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเคลื่อนที่เราเข้าไปซ่อมเข้าไปปรับปรุง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเข้าไปดูแลรักษาให้มันอยู่ได้อันนั้นจะไปอยู่ในเรื่องของอุตสาหกรรม มานอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของการให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาก็ค่อนข้างเยอะ
คือพูดอย่างเงี้ยไม่เห็นภาพมีอะไรเจ๋งๆที่ให้ผมเห็นภาพไหมว่าไอ้พวกกลไกอะไรอย่างเงี้ยที่มันเจ๋งๆในอุปกรณ์ในคณะเนี้ยหรือว่าภาควิชาเนี้ยมีอะไรให้ผมดูบ้าง
อ่ะ ครับผมครับอันนี้เป็นหุ่นยนต์ขนาดอุตสาหกรรมนะครับที่สามารถใช้ได้ในอุตสาหกรรมจริงๆความตั้งใจของเราที่เราอยากจะเอาหุ่นยนต์ตัวนี้มาไว้ที่คณะเราก็เพราะว่าเปิดโอกาสให้เด็กมีโอกาสได้จับของจริง
อ่า ครับ
นะครับได้เรียนรู้ว่าหุ่นยนต์ที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมมันโปรแกรมยังไงจะทำให้มันเคลื่อนที่ได้ยังไง
อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมจริงๆใช้ในการประกอบรถยนต์ต่างๆหรือว่าการทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโอ้โห
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ ครับผมครับไอแบบนี้เลยนะครับ
อยากดูอะไรที่มันแบบมากกว่านี้มีไหมอย่างอื่นหุ่นยนต์มีแล้วอันนี้รู้แล้วว่ามูลค่าเนี่ยหลายสิบล้าน
โอเค ครับ
เรารู้แล้วว่าอันนี้เจ๋งในในภาควิชาเนี้ย
โอเค ครับผม
ผมอยากดูอย่างอื่นอาจารย์อยากไปข้างนอกไม่อยากอยู่ในห้องแล้วอ่ะ
โอเคผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับจับสุดๆจับจับเขายังใช้อยู่ไหม
ครับ จ้าสุดๆใช้อยู่ใช้อยู่
ใช้อยู่นะหรือฟินสุดๆอ่านะครับเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวตามผมไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับโอเค
ครับ ฟรีสุดๆอ่าไปเลยครับไป
ครับผมครับ
โอ้โห จานนี่ ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยจาน
นะ
ซื้อมาเท่าไหร่
<laughs> ไม่ซื้อประกอบ
ทำเองเหรอ
ทำเอง
นักศึกษาทำด้วย
นักศึกษาทำครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
มันมีชื่อของมันเราเรียก Formula Student Formula เหมือน
อืม
Formula One นั่นแหละ
โอ
นะครับเหตุผ้ลก็เพราะหน้าตาถ้าสังเกตหน้าตาจะคล้ายๆรถ Formula One
แต่ย่อเมมมินิหน่อย
อ่าใช่แล้วทำด้วยนักศึกษาทำด้วยนักนักเรียนเราก็เลยเรียก Formula Student
โอ้โห
นะครับอันนี้เป็นรถที่เราประกอบเพื่อใช้แข่งทุกปีนะครับเราจะมีการแข่งขันประจำระดับชาติเลยนะครับประจำปีแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปแข่งที่ต่างประเทศด้วยแต่เดี๋ยวรถคันนี้วิ่งได้นะครับไม่ไม่ใช่มาตั้งเฉยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตให้รุ่นพี่ที่เขาประกอบรถคันนี้
ครับ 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 อืม อ่า
นะครับมาขับให้ดูแล้วกัน
โอ้โหจานแจ๋วเลยเหมือนแบบเหมือนเราขับแบบ Formula One ขนาดย่อมๆ
ใช่ใช่
แต่เป็นคล้ายๆแบบโกคาร์ทนะ
ครับผมครับครับ
อาจารย์สุดท้ายฝากหน่อยครับสำหรับน้องๆที่สนใจในภาควิชานี้ครับ
ครับผมอยากจะเน้นว่าสิ่งที่เราสอนที่นี่นะครับ งานทั้งหลายที่นักศึกษาจะได้เจอนะครับโจทย์ทั้งหลายที่นักศึกษาจะได้ทำเป็นโจทย์ที่มาจากประสบการณ์ของอาจารย์จริงๆเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นจริงในอุตสาหกรรมเป็นเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นจริงกับการพัฒนาสิ่งที่มันจะใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่จะได้ประยุกต์ ใช้ความรู้ที่นักศึกษาได้เรียนไปอย่างจริงๆจังๆนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้โห ถือว่าได้เห็นอะไรเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หุ่นยนต์นะครับมูลค่ากว่า สิบ ล้านนะครับแล้วก็รถคันนี้เรียกว่าเป็น Formula Student ที่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือนักศึกษาได้ทำเองกับมือ แล้วก็อยู่ในการดูแลของอาจารย์ด้วยโอ้โหอันนี้แหละครับผมว่ามันเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่หาซื้อไม่ได้แล้วก็ไปหาที่ไหนไม่ได้อีกด้วย วันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับอาจารย์เอขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ